โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านรับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว ไอ ดี สุลต่านนะครับวันที่ สิบเอ็ด ไอ ดี คุณเดียโบกันอีกเช่นเคยเนาะจากเมื่อวานพลังประมาณ ยี่สิบห้า ล้านวันนี้พลังประมาณ ยี่สิบหกจุดหกเก้า นั่นเองเนาะก็คือ ยี่สิบหก ล้านหกแสนนะหลักๆเลยวันนี้ผมบอกได้เลยว่าแข่งขันกันดุเดือดมากๆเพราะว่ากิจกรรมอ่า พี วี พี ข้ามเซิร์ฟเนี่ยมันจะหมดแล้วเว้ยเออ พี วี พี ข้ามเซิร์ฟเนี่ยตอนแรกเนี่ยคุณเดโบตกไปอันดับ สิบสาม นะอันเนี้ยมาอยู่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมละเพราะว่ามันแข่งขันโหดมากแล้วค่าพลังมันเลยเด้งขึ้นกันเยอะมากค่าความเร็วอ่ะพุ่งกระฉูดกันมากจากเมื่อวานประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันนี้แม่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อย่างเงี้ยคือแข่งขันแบบคือปาเงินใส่กันแล้วอ่ะเพราะว่ากิจกรรม พี วี พี มันจะหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีแล้วกันว่าแข่งขันกันโหดขนาดไหนนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครก่อนปัจจุบันนะครับ ค่าพลังของอาถังซานสี่ล้านใช่ไหมวงแหวนก็ใส่เป็น หมื่น ปีทั้งหมดอ่ะกระดูกก็ใส่เป็น ยี่สิบสี่ ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นเซตฟินิกยังไม่ตีบวกเนาะแล้วก็วิญญาณยุทธห้าดาวแม่ถังซานเนี่ย
การอุทิศตนก็เพื่อให้ได้รู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่
ใช้เป็นเข้าสู่กายแท้วิญญาณยุทธเลยก็คือบวก cri damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ turn แรกเพราะว่าเอฟเฟกต์นี้ได้มาจากดาบเทพอาชูรานั่นเองนะครับเนาะวิญญาณยุทธสี่ดาวใส่เซตฟินิกเหมือนกันกระดูกวิญญาณยี่สิบสี่นะครับวงแหวน หมื่น ปีแล้วก็พลังอยู่ที่ประมาณสี่ล้านเหมือนกันถังซานนะครับ
ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก
วิญญาณยุทธห้าดาวพลังสี่ล้านห้านะ
แต่เป็นปีศาจในใจของเราเอง
วงแหวน สามหมื่น ปีทั้งหมดนะครับกระดูกวิญญาณบวกยี่สิบสี่นะเอฟเฟกต์สีแดงเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับนะบวก cri ด้วยแล้วก็กระดูกวิญญาณเนี่ยเล่นเป็นเซตมิติเวลาที่เป็นตัวของพยัคฆ์เทพนะก็คือเอ่อบวกพลังโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งทีมแล้วก็สร้าง barrier จากเลือดตัวเอง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งทีมนะครับ มารอสูรเนี่ยเหมือนกันเลยหนึ่งดาวครับรอบนี้
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกมัน
อ่าแล้วก็วิญญาณยุทธสามดาวกระดูกวิญญาณยี่สิบทั้งตัวนะ ยี่สิบสี่ สองชิ้น อ่าวิญญาณยุทธไอตัวของ วงแหวนวิญญาณหมื่นปีกับ หมื่นห้าพัน นะครับค่าพลังสามล้านเก้านะครับเสียวอูค่าพลังสี่ล้านห้านะครับวิญญาณยุทธ
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร ข้าจะเผชิญหน้าเสมอ
ห้าดาวเลย วงแหวนวิญญาณเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ปีสามวง สามหมื่น ปีสองวงนะครับแล้วก็กระดูกวิญญาณสองอ่ายี่สิบสี่ทั้งหมดนะครับแล้วก็กระดูกวิญญาณเนี่ยเล่นเซต พยัคฆ์ปีศาจนะครับหนึ่งดาวเนาะ
การประลองอย่างยุติธรรม
หกปีกนะครับเซตมิติเวลาเซตน้ำแข็งสามดาวนะครับ
คือความเคารพสุดท้ายที่ข้าจะให้เขา
วิญญาณยุทธห้าดาวแล้วก็ตัวของกระดูกวิญญาณเนี่ยยี่สิบสี่ใส่ออฟแดงสี่ชิ้นนะก็คือแปดออฟนะแล้วก็วงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่าพลังห้าล้านห้าแสนนั่นเองเนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ย หกปีก ตอนนี้ทุกคนเนี่ย skill ใส่กันไม่มีใครตายเลย มันถึกมากแต่ว่าคุณเดียโบน่าจะ damage เยอะที่สุด แต่มันก็ยังเหลือเลือดปิ่มๆเว้ย แต่พอเราใช้ดาบเทพอัลชูราใส่แม่ถังซานอะ
การอุทิศตน
แล้วพอกายแท้วิญญาณยุทธอะ
ก็เพื่อให้ได้รู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่
crit damage แรงขึ้น สามสิบ ใช่ไหมถ้าอัพหนึ่งดาวแดงอะ crit damage เพิ่มขึ้น สามสิบ กลายเป็น หกสิบ เว้ย กลายเป็นว่าตีธรรมดา ทีมอีกฝ่ายตายหมดเลยแม่งแรงมาก เพราะว่า crit damage เพิ่มขึ้น
การประลองอย่างยุติธรรม
หกสิบนี่คือ
คือความเคารพสุดท้ายที่ข้าจะให้เขา
มหาศาลมากครับบอกเลยปัจจุบันตอนเนี้ย crit damage ของตัวละครเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เพิ่มมา หกสิบ ก็จะกลายเป็นประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบอะคือมันแรงต่างกันเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโอ้โหบันเทิงจัดนะครับแล้วก็ ปัจจุบันตอนนี้ค่าความเร็วของ ไอ ดี คุณเดียโบจากเมื่อวานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ใช่ไหมครับกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วเพราะว่าไปอัปเกรดตัวของไฟล์นะครับจากเลเวล สามสิบ กลายเป็น สามสิบเอ็ด ค่าความเร็วก็เลยขึ้นมาเป็นจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี่ยอันดับสองเขาน่าจะแพ้เว้ยก็คือคนนี้อันดับหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งเขาค่าพลังความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พลังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านแล้ววันนี้ ใส่กันโหดมากครับเนี่ยตอนนี้เป็น ยี่สิบหก ล้านแล้ว ยี่สิบหก ล้านหนึ่งแสนคุณเดโบ ยี่สิบหก ล้านหกแสนอันดับสามเนี่ยน่ากลัวเหมือนกัน ยี่สิบห้า ล้านหนึ่งแสนแต่ว่าตอนแรกเนี่ยคนนี้พลังความเร็วน้อยสุดเลย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เร็วกว่าคุณเดียโบเว้ยคุณเดียโบ หนึ่งร้อย หกสิบหก เพราะว่าผมก็เลยมองว่าคนนี้เขาน่าจะทำ skin เนี่ยสามดาว หรือสี่ดาวเนี่ยอ่ะ skin น่าจะสี่ดาวเพราะว่าถ้า skin เนี่ยเริ่มต้นมามันจะได้ความเร็วสิบใช่ไหมอัปเกรดอีกมันจะได้ความเร็วสิบเอ็ดแสดงว่าเขาน่าจะเป็นแบบความเร็วสิบสามของ skin นะปัจจุบันเนี่ยความเร็วหนึ่งหกแปดประมาณนี้แต่เมื่อกี้ผมเพิ่งมาดูอันดับสองเว้ย หนึ่งเจ็ดสองเฮีย เพราะว่าตอนแรกเนี่ย หนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าแล้ววันนี้ดูตอนเช้าเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์คุณเดียโบหนึ่งหกหกพลังเขาน้อยกว่าแต่อย่างที่บอกคนได้เปิดก่อนมันได้เปรียบตรงที่มารอสูรจะใช้ skill แล้วเมื่อมารอสูรใช้ skill เนี่ยถ้าเขามีวิญญาณยุทธสามดาวพร้อมกับ ตัวละครห้าดาวเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกปีกคนนั้นจะเก่งกว่าเยอะเลยมารอสูรใช้ skill ปุ๊บหกปีกจะลั่น skill ทันทีแล้ว damage มันจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ได้เปรียบแตกต่างกันเยอะมากนะตอนแรกคุณเดียโบแพ้ใช่ไหมก็เลยไปอัพหนังสือมาอีกห้าแต้มจากหนึ่งร้อยหกสิบหกกลายเป็นหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ดครับ และ เขาก็เพิ่มมาอีกสองแสดงว่าตอนแรกใช้แค่ skin อ่าเริ่มต้นคราวนี้ไปอัพ skin เพิ่มมาอีกสองดาวเพราะว่าค่าความเร็วมันจะเพิ่มจากการอัปเกรดแฟชั่นนะครับนี่
ถัดไปที่ต้องยก
เริ่มต้นมาเนี่ยคือค่าความเร็วสิบ อัปเกรดมาปุ๊บเนี่ยจะเพิ่มความเร็วสิบเอ็ด skin นี้คือสองดาวครับ สิบเอ็ดอันนี้สิบสอง สิบสามเนี่ยผมคิดว่าอันดับสามน่าจะอัพมาสี่ดาวแล้วก็อันดับ สองตอนนี้อัพพลังมาประมาณสิบสอง แสดงว่าคุณเดียโบต้องอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดาวเพื่อที่จะมาเป็นสามดาวเหมือนกันให้พลังความเร็วเท่ากันคือสุลต่านแม่งจัดกันแค่แบบความเร็วต่างกันแค่ หนึ่ง หนึ่งมันต่างกันมากเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเจอกับคนที่พลังแบบ ความเร็วต่างกว่าเราอะถ้าเราเปิดก่อนอีกฝ่ายหายเลยตอนแรกเนี่ย ใส่ดาบเทพอาชูราให้ถังซานนะก็คือถังซานกายแท้แล้วก็ตีก่อนเลยแต่พอมาเป็นแม่ถังซานอ่ะพอ crit damage มันมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือหกปีกแม่งละลายไปเลยอ่ะตายไปเลยอ่ะเอาง่ายๆมันดีกว่าเยอะเลยผมก็เลยเออแม่ถังซานแล้วกันบวก crit damage ไปเลยเนี่ยหายไปเลยครับ เนี่ย สะท้อนมาให้ตัวเนี้ยแล้วก็ซัดต่อเลยคือแบบโอ้โหแบบเฮียมันโหดมากอ่ะต่ำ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 แล้วก็ติดตายแปะ เนี่ย แล้วก็ skill พับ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  คือแบบมันมันต่างกันเยอะมากเลยอ่ะเออ แต่คอยดูเจอกับคนที่ความเร็วเยอะกว่าเรานะ เยอะกว่าเราอันนี้ต่างกับเราหนึ่งแต้มเขาจะเปิดก่อนเราเขาเอาถังซานมายืนด้วยเพราะว่าเป็นอมตะ อ่ะเรากายแท้สองคนจริงนะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่า damage ของอีกฝ่ายนะจะแรงขนาดไหน พับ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  อ่ะมารอสูรใช้ skill ปุ๊บนะครับหกปีกจะลั่น skill เลย แล้วมารอสูรปกติไม่ตายนะรอบนี้มันโดน damage แบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันตายไปเลยเห็นไหม เออ ตีตี ฟันพับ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  อ่ะ เห็นไหมอีฝ่ายมันจะ skill ก่อนเราอ่ะ แม่ถังซานตายเว้ย หกปีก็ตายเป็นไง เนี่ยคือถ้ามันลั่น skill ก่อนกันน่ะมัน
สายดนตรีสง่างาม
มันแตกต่างกันมากเลยตรงนี้นะครับค่าพลังมันแตกต่างกันนิดเดียวจริงแต่ว่ามารอสูรน่ะ มัน เพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกพอเปิดก่อนเปิดหลังเนี่ยเราจะจัดตัวละครยากและบางทีไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมีอ่าวิญญาณเทพที่ทำให้เราแบบตายแล้วเกิดมาเป็นตัวละครพิเศษเป็นสัตว์วิญญาณมันจะทำให้เราถึกเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาอันเนี้ยต่างกันความเร็วนะทั้งๆที่ปกติคุณเดโบฟันตายทั้งทีมเลยอย่างเงี้ยมันก็เอาไม่อยู่เอาง่ายๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลอง ขอลองดูก่อนหกปีกมันจะไหวป่าวะเดี๋ยว เดี๋ยวลองจัดเอาถังซานไปไว้ดูครับแล้วก็เอาหกปีกไว้ตรงนี้แม่ถังซานเพื่อที่จะให้แม่ถังซานไม่ตายนะ เดี๋ยวลองดูก่อนเอาให้แบบ เอ่อเพราะว่าตอนแรกเนี่ยอย่างที่บอกเห็นไหม ตอนเราสู้มามันไม่ได้แบบลำบากกันขนาดนี้เลยอะแต่พอแบบโหมาเจอแบบอย่างนี้เข้าไปคือหนักเลย หกปีกฟันทีเดียวตายปกติหกปีกเขาเนี่ยฟันมารอสูรคือไม่ตายเลยนะอันนี้คือตีธรรมดาหนึ่งครั้งแล้วก็วิญญาณยุทธฟันเลยนะครับแล้วก็มารอสูรฟึบเข้ามาอ่ะสังเกตเกาะเต็มเลย skill หนึ่งปัง แล้วก็เขาจะ skill อีกรอบหนึ่งเพราะว่าถึง turn เขาแล้วก็วิญญาณยุทธมาอ่ะมารอสูรใช้ก่อนฟับ อ่ะอันนี้เป็น skill ของหกปีกเราอ่ะเราได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วปัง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  สะท้อนใส่ใครสะท้อนใส่ถังซาน damage อ๋ออาถังซานตายไปแล้วแสดงว่าเดี๋ยวลองเอาอาถังซานมาไว้ตรงกลางดูนะอันนี้ถังซานนะครับถังซานตายไปเลยไอ้เหี้ย ฟันพับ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  ถังซานเป็นอมตะไง โห
วิญญาณสายดนตรีสง่างาม
อ่ะ โอ้น่าจะเหลืออาถังซานไว้ว่ะมันจะได้สะท้อน damage หน่อย ฝ่าย skill ใส่เราอ่า cri damage ร้อยยี่สิบครับอันนี้บวก cri อีกสี่สิบ
แหวนสมหวัง
คือหกปียังไงก็ติด cri อาถังซานไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ละ อุ้ยแรงตีปับปับปืดปับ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  อ่ะฮิวฟึง cri damage เพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะหกปีกเราลำว่ะหกปีกเราลำก่อนว่ะมึงหายไปดิ cri damage skill เป้ถังซานสองรอบอะ ร้อยแปดสิบวิชนะว่ะโอ้
การประลองอย่างยุติ
เออเนี่ยบางทีคือเราถ้าความเร็วเราต่างกันอ่ะเราอาจจะต้องจัดทีมให้ ให้มันแบบมีโอกาสแก้ทางเขาได้แต่บางทีถ้าไปแข่งขันใน พี วี พี ข้ามเซิร์ฟ สาม วี เอส สาม อย่างเงี้ยอันนี้หนักหน่อยเพราะว่าความเร็วใครต่างกันนิดเดียวเนี่ยมีผลมากๆในอนาคตผมคิดว่าอาวุธลับน่าจะบวกความเร็วด้วยเพราะว่าผมลองเอาตัวละครออกเอาตัวละครเข้ามาเนี่ยความเร็วมันไม่เท่าเดิมนะสมมติเรามีตัวละคร อ่าห้าตัวหกตัวใช่ไหมเราเอาออกเหลือสี่ตัวความเร็วเราลดลงด้วยนะ อ่าเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยอ่ะมันต้องจัดทีมค่อนข้างดีเหมือนกันถึงจะสามารถชนะคนที่ความเร็วเยอะสุดได้แต่อย่างที่บอกความเร็วเร็วกว่ามันมันเลือกเปิดได้ก่อนน่ะมันเอาหกปีไปไว้ข้างบนเนี่ยมัน skill ตุ้มตุ้มตุ้มก็แทบจะด้องหมดแล้วอะไรประมาณนี้เราก็ต้องเอาตัวละครเก่งๆเราไว้ข้างล่างหน่อยถ้าสมมติเขาจัดหกปีไว้ข้างล่างเราก็แพ้นะเออเราก็ต้องเอาไว้ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบสลับกันหน่อยเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันนะสำหรับตัวของวันที่สิบเอ็ด ไอ ดี สุลต่านนะครับแม่งสูสีกันมากๆแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละประมาณเที่ยงคืนเนี่ยอาวุธลับ จะเข้ามาแล้วนะครับก็คือวันที่สิบสองของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ระบบอาวุธลับมันจะปลดล็อกแล้วเพราะฉะนั้นดอกบัวพุทธพิโรธถังเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นระดับเท่าไหร่ก็ค่อยมาดูกันแต่ว่าคุณเดียโบบอกว่าอาจจะยังไม่ได้ใส่สุดเท่าไหร่หรืออาจจะแบบแค่ดูดูแซมๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเกมที่เขาจะเล่นจะเปิดแล้วไงก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวแบบลองลองดูไปก่อนว่าแต่ละคนแบบพลังมันไปยังไงนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ